ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ทุกคนได้ดูซีรีส์เรื่องเกมรักข้ามบทบาท Love Between Lines กันหรือยัง เป็นแนวโรแมนติกสมัยใหม่วัยทำงาน สนุกเกินคาด จนยายอยากป้ายยาเลยค่ะ ซีรีส์ได้เฉินซิงซวีพระเอกหล่อเท่ที่เริ่มมีผลงานมากขึ้นในปีที่ผ่านมา ประกบคู่เป็นครั้งแรกกับหลูอี้เสี่ยวนางเอกสาวเจ้าเสน่ห์ที่ไม่ว่าเล่นกับใคร เคมีก็จุดติดตลอด เกมรักข้ามบทบาท บอกเล่าเรื่องราวของหูชิว สาวออฟฟิศที่โดนแฟนเทในวันมั่นทำชีวิตสุดเศร้า เพื่อนสนิทสุดซี้จึงชวนไปเล่นเกมสวมบทบาทเสมือนจริง ในโลกยุคสาธารณรัฐ ในโลกของเกม นางเอกได้เจอกับพระเอกเซียวจื้อวี สถาปนิกหนุ่มอัจฉริยะ ที่แอบมารับบทเป็น NPC ในเกม ทั้งสองหักเหลี่ยมเฉือนคมกันอย่างไม่มีใครยอมใครเพื่อเป็นผู้ชนะค่ะ ความอินในบทบาทของเกมนะคะ ก็ได้ปลุกจิตวิญญาณการต่อสู้ของนางเอกให้ลุกโชนอีกครั้ง และความไฟแรงเฟร่อนั้นก็ลามมาถึงชีวิตจริงจ้า น้องก็เลิกอกหัก แล้วก็ลาออกจากงานเก่า เพื่อมาตามหาฝันในการเป็นสถาปนิกอีกครั้ง ความกุ๊กกิ๊กก็คือ พระเอกก็ได้มาขอเช่าบ้านเล็กๆของนางเอกอยู่ เพื่อหาแรงบันดาลใจในงานออกแบบ ส่วนนางเอกก็ได้งานใหม่เป็นผู้ช่วยสถาปนิกในบริษัทของพระเอก หรือก็คือเป็นผู้ช่วยของพระเอกนั่นแหละ ได้เริ่มต้นอาชีพในฝันของตัวเองตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ ทั้งคู่ก็ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น แลกเปลี่ยนความเจ็บปวด ความฝัน และความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะในงานประมูลออกแบบของลูกค้ารายใหญ่ด้วยกัน ก็ทำให้ตกหลุมรักกันในที่สุดค่ะ ใครชอบพระเอกสายอบอุ่น สาย support นางเอกฉลาด สู้คน love scene ค่อยเป็นค่อยไป แต่จี๊ดใจจะจัด kiss scene สุดฟิน ตามไปชมกันได้เลย ทั้งซับไทยและพากย์ไทยที่iQIYI จำนวน 28 ตอนจบค่ะ มาต่อกันที่อีกเรื่องนะคะ เจตจำนงเกียรติยศ หรือ Glory ซีรีส์โรแมนติกดราม่าย้อนยุคสไตล์เลือดข้นคนจาง นำแสดงโดยโหหมิงฮ่าวกับกูลี่น่าจา ที่มีพล็อตหลักคือการแข่งแย่งชิงดีในตระกูลค้าชาทรงอิทธิพล ที่ยกย่องให้ผู้หญิงเป็นผู้นำตระกูล ซึ่งโหหมิงฮ่าวก็มารับบทเป็นลู่เจียงไหล ผู้ตรวจราชการที่องค์ฮ่องเต้ส่งมายังอำเภอฉุนหนิง ที่ข้าราชการเต็มไปด้วยความชั่วร้ายและฉ้อฉลค่ะ ด้วยความไม่สนหน้าอินหน้าพรหมของพระเอกทำให้พวกตัวร้ายในอำนาจปั่นป่วน แผนการกำจัดเขาทิ้งจึงเริ่มขึ้น ทั้งการโยนเผือกร้อน คดีฆาตกรรมหญิงตระกูลหยางที่ปิดไม่ลง และการลงมือลอบสังหารเขาซะให้สิ้นเรื่องสิ้นราว ซึ่งทั้งหมดพระเอกรู้ทันค่ะ จึงวางแผนซ้อนแผนนะคะ แกล้งตกหน้าผาตายซะเลย แล้วก็จำเพาะเจาะจงจะต้องไปตกในจุดที่รถม้าของหลงซานเป่านางเอกของเราผ่านมาพอดิบพอดี นางเอกนั้นเป็นคุณหนูใหญ่ว่าที่ผู้นำตระกูลหลง ตระกูลค้าชาอันดับหนึ่งของแผ่นดินลินจี้สุดจะมั่งคั่งค่ะ ตระกูลของนางเอกเนี่ยก็มีความเกี่ยวพันกับคดีฆาตกรรมลึกลับหญิงตระกูลหยางที่พระเอกต้องสืบสวนนั่นแหละ เรียกว่าพระเอกวางหมากไว้เป๊ะๆกะว่าจะแกล้งบาดเจ็บเพื่อแฝงตัวเข้ามาในตระกูลหลงแบบเนียนๆเพื่อสืบคดีค่ะ แต่คนคำนวณหรือจะสู้ฟ้าลิขิต พระเอกก็ดันหัวกระแทกชะง่อนหินปักเข้าให้นะคะ ก่อนจะตกถึงพื้นทำให้ความจำเสื่อมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นใคร แต่ที่จดจำขึ้นใจ แถมซาบซึ้งหนักก็คือ คุณหนูใหญ่คนสวยหลงซานเปาคือผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตตัวเองจ้า ยังไงก็ตามนะคะ ความฉลาดปราดเปรื่องและนิสัยเจ้าเล่ห์ร้ายกาจของพระเอกนั้นไม่ได้สูญไปตามความทรงจำ ดังนั้นนะคะ นอกจากจะพยายามตามหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเองแล้ว สิ่งที่พระเอกทุ่มเทมากที่สุดก็คือการแย่งชิงหัวใจของนางเอกค่ะ แม่แล้วก็เหมือนบุพเพชักพานางเอกก็กำลังอยู่ในช่วงที่ต้องหาคู่อยู่พอดี ส่งคำเชิญถึงหนุ่มๆทั่วลานะคะ ที่ปรารถนาจะเป็นเขยแต่งเข้าตระกูลหลงให้มาประชันความสามารถกัน ทำให้ทางเรื่องเนี่ยเต็มไปด้วยหนุ่มๆหล่อๆเต็มไปหมดค่ะ คืนกำไรให้สาวๆเลือกปักเมนกันได้ตามสะดวก ส่วนยายนั้นไม่ขอปันใจให้ใครค่ะ ขอเชียร์พระเอกสุดใจ ความเห็นส่วนตัวนะคะ ยายว่าโหหมิงฮ่าวเรื่องนี้หล่อเอาเรื่องมากมาย พร้อมถล่มหัวใจสาวๆให้ตายกันไปข้างค่ะ ออร่ามาเต็ม บทก็ส่งมากนะคะ คือตัวละครเป็นคนดี มีใจให้นางเอกเกินร้อย คอยช่วยนางเอกต่อสู้กับบรรดาน้องสาว ที่วันๆก็เอาแต่จะวางแผนแย่งตำแหน่งผู้นำตระกูล แต่พระเอกก็มีความซับซ้อนเจ้าแผนการ ไม่ใช่คนดีแบบทื่อๆ มีความแพรวๆ ขี้อ่อย ขี้อ้อน แล้วหลายจังหวะนะคะ เส้นรักก็มีความสลับโพกับนางเอกค่ะ น่ารักน่าหยิกมากๆ แล้วกูลี่น่าจาในเรื่องนี้ก็สวยตะลึงตึงตึงกันไปเลย สมควรแล้วค่ะ ที่ทำให้หนุ่มๆหลงไหลหัวปักหัวปั๊มกันไปหมดนะคะ ส่วนสุดท้ายจะมีดราม่าหรือไม่ เมื่อพระเอกความทรงจำกลับมา เขาจะเลือกอะไรนะคะ ระหว่างหน้าที่กับหัวใจก็ต้องตามไปลุ้นกันละค่ะ แต่ยายเชื่อว่านะคะ บทปูมาให้ทั้งพระนางฉลาดขนาดนี้ ก็น่าจะต้องหาทางให้ตัวเองสมหวังได้ในท้ายที่สุดแหละ ใครสนใจเรื่องนี้นะคะ ตามไปชมแบบภาคไทยกันได้ที่ True ID จำนวน 36 ตอนจบค่ะ สุดท้ายยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย